สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนครับ พอกันอีกแล้วครับกับคันค่าย ชาแนล มื้อนี้สิพาพี่พาน้องครับ เลิกงานมากอะมาหาปลาครับพี่น้อง ลงกลางด่างมองเก้าแล้วครับ มองสะพานขาวที่เฮามาเคยหาดูดู เดี๋ยวเฮาไปเบิง เชฟตอนนี้เชฟกระทะปิวเพิ่นลงแล้วครับเดี๋ยวเฮาไปเบิงเชฟกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเชฟเพิ่นลงแล้ว ลงนี่ครับ อืมครับ กำลังดำเนินการอยู่ครับพี่น้อง สิใช้รัดไปทางใดบัดนี้
ฟ้าเขาฟังตัว
เอาเอาตามดวก
อย่ามางานมันพระเอกนะเว้ย
มันมานเนาะเชฟเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเถอะเบิ่งรวด
เดี๋ยวเชฟลงแล้วเดี๋ยวผมสิใส่อีกปากหนึ่งครับ ไปใส่ข้างเทิงสะพานพูนละครับพูนทางพูน บ่ได้มาใส่โดนแล้วพี่น้องมองนี้ มาก็มาแต่ลากก้อนมื้อนี้ก็เลยพากันมาใส่ด่างครับ เรามาล่อลุ่นกันเบิ่งว่ามันสิมานบ่มื้อนี้ ส่งคือคืออยู่ดอกเชฟเพิ่นลงมือเองครับมื้อนี้ เพิ่นลงกลางเอง
บ่เฮ็ดเป็นแต่กับเขาวใส่ด่างก็เป็น
<laughs> อย่าสีกเด้อเชฟ อย่าสีกเด้อ
เออ
<laughs> ระบบสีกบ่เอาเด้อ แห้งแต่ซอยเบิดแล้วด่างอ่ะ
เฮ้ยปลาที่บ่ เอาแล้วปลาโลด
หลังจากที่เฮาลงด่างแล้วครับก็มาหว่านแหครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิ ถืกจักโตหรือมันสิมานบ่แหเฮา คือเงียบแท้ บ่ถืกซ้ำครับ
มืดแล้วปลามันเข้าฟังหมดแล้ว ปลาหมน ปลาเขายังเบิดแหละ
บ่ถืกครับพี่น้องโอ้ปลาขาวหน่อยตัวหนึ่ง สิง
ไปหาจับเขียด
ลองเบิ่งอีกจักบาทสองบาทพี่น้อง หามันมานให้
หน่วยกินข้างเหรอ โอ้สูบแล้วสิ ตัวมอดบ่ ต้องไฟใส่ยังมันอยู่ ตกแต่น้ำจริง
ทั้งคนทั้งแหครับไปนำกันเบิดเลยครับพี่น้อง
โอ้ย
บ่มีตึกตักนะบ่เนี่ย เงียบกิ๊บ นั่นเออนั่นเห็นบ่ นั่นขาวๆอ่ะ บ้ามันสิไปไสมันบ่ถือ มันก็ถือซ้ำนี่ล่ะ
พอสะใจเป็นรอบแรก
นี่เด้ ถือกอยู่พี่น้อง สองสามตัว ป้ายยังนี่
อู้โมโหเราปลาขาว
ปลาขาวสอย
เห็นแล้วยุ่ง
เชฟเก็บ จะไปลุ่นมองไม้พี่น้อง คือสิเบิดแล้วล่ะ เพิ่นลงไปวานแล้วพี่น้องเพิ่นว่าอย่าซอง ถ้าซองปลามันสิหนีครับ เดี๋ยววานแล้วผมสิ ซองให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วานเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เที่ยวนี้มันสิได้จักโตครับ
ปลาตอง
แต่ปลาตองตัวหนึ่ง ปลาขาวพี่ทั้งพี่ครับขาวอักลากอยู่ทั้งพี่ครับหาหกตัว ปลาคุยล่ามหรือปลาอีหยัง
เขาคุยน้ำหน่อย
ปลาขาวคุยล่ามหน่อยเพิ่นว่า พ่อหนาสมัชชาเพิ่นว่า <laughs> พี่ทั้งพี่ครับพี่น้องขาวจนพูนเลยครับ พอได้เก็บอยู่ครับแต่ละบาท
แล้วที่นึง
เดี๋ยวเราไปลุ้นมองไม้กันครับพี่น้อง เที่ยวนี้ มันอยู่ครับ สามสี่ตัว พอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สามสี่ตัว ปลาขาวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง สี่ตัวครับห้าตัว ห้าตัวครับพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ้งสิได้จักตัวเที่ยวนี้พี่น้อง ปลาหยัง
ไม่
ไม่โอ้ยว่าแต่ป่า บ่มานครับพี่น้องเที่ยวนี้ ถึกบ่ โอ้มานอยู่ตัวหัน โอ้
ไม่
ปาดบักหลายหนึ่งพี่น้อง พวดน่ะ
ลบรถ
ปืด ถึกหลายอยู่ครับนี่ ยกขึ้นอีกเด้งแหนั่นพี่น้อง โอ้ย ถึกหลายอยู่พี่น้อง
เฮ้ยเอาปูก็เอา
ไข่กุ้ง
นั่น
กุ้งแม่น้ำตัวนี้
จริง
ซิงซิง
นี่มาซอยกูปลดเดียว
นี่กุ้งแม่น้ำพี่น้อง ปลดปลาก่อนพี่น้อง
อย่าหอบอย่าหอบ
หมอบอย่างไรวานแต่ละเทือ เบิ่งแห่เนี่ย นักกันนัก เปียกน้ำลบจากนักโอ้ยพี่พี่ตัวหางซึ่ง
เฮ้ย
โอ้
โอ้ข้างเทิงก็ติดพี่น้อง กลางดางไว้แล้วก็พากันมา ว่านแหครับ โอ้ทางพูนโอ้ถึกหลายอีหลีครับพี่น้อง บ้านเฮากันถือจังซี่ผมว่าบ่เกินเดือนดอกดับ ป่า ได้เวลากู้ด่างแล้วครับพี่น้อง เชฟกระทะปิวยางน้ำหนาพุ่นน่ะ เห็นแต่ไฟ
เอาหน่อยไร
นี่ยังเกาะ ปลาขาว เออเกล็ดมันขาวมันก็ขาวอ่ะล่ะ เดี๋ยวเราไปกู้ด่างกันครับ ตอนนี้สามทุ่มกว่าล่ะ ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมานส่ำใด บ่ได้ใส่เกือบบูทมาคือเพิ่น นั่นเล็กเออมีแต่เล็กพี่น้องอ้ออ้อ ว่างเปล่าครับ ไปลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไม่บ่มี
จักละ อืม มิดพี่น้อง
เย้
ใช่ป้ายังอ่ะ
โอ้ ยังอยู่
ปู้ยปลากระสูบใหญ่พี่น้อง เบิ่งดู มาตัวใหญ่ครับ ปลากระสูบใหญ่ แต้มแรกครับพี่น้องเนี่ยเชฟกระทะปิวทำแล้ว
ปลาดินสิ
เดี๋ยวคือเงียบแท้ โอ้เงียบแล้ว คือเป็นจังสี่เชฟ แต้มสองอยู่ใส่
บ่รู้
<laughs> ปลาหยัง
โอ้ยปะตอง
ปลาตองติ นะปลาตองคู่หนึ่งครับสองตัว
ปุ่น สาม
สามติ
ปุ่นตัวหนึ่ง
ใส่
เนี่ย
เออสี่ปืดสี่สี่พี่น้องปลาตองสี่แหละครับ
ลาบเหนียวลาบเหนียว
นานสี่แหละครับ
ตัวงามว่ะ
มันหมานครับพี่น้อง ปลายังหัน
ปะตองอีกล่ะ
ปลาตองอีกแล้ว แต้มที่หกปลาตองครับพี่น้องอู้ตัวใหญ่เติบอยู่
เจ้าตัวงาม
เออมีแต่ตัวงามๆไหม ปาดปากกาใหญ่พี่น้อง
โอ้โห
ซัมซีนิ้ว แต้มที่หกครับ แต้มที่หกมาแล้วปากกาใหญ่อ่านเด ซัมซีนิ้วหานิ้วนะครับพี่น้อง อ้าวคือเงียบแฮะเชฟ
อืม
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ
ว้า
มิด บ่เป็นหยัง หกแต้มเจ็ดแต้มก็โอเคครับ ใส่อยู่สองสามชั่วโมงครับพี่น้อง อือพี่น้อง บักหานิ้วครับปากกาใหญ่ครับพี่น้อง เกือบเครื่องโล่ไหม ปาดตรงงามๆอีหลีปากกาอยู่แถวนี้
เป้ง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 
ปาด ไปลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้อง โอ้ย สุดยอดเชฟ แต้มที่หก ปากกาใหญ่ไหม คุ้มครับ สองสามชั่วโมงนี่คุ้มเลยครับ ใส่ไว้ โอ้ยยังล่ะเชฟ
โอ้ปะตองนี่
โอ้ ยปลาตองไง ปาดพี่น้อง
หมานแต่ปะตองเว้ยมือนี่
มันแต่ปลาตองเลยเบิ้ง
หกโตแล้ว
ปลาตองหกโตแล้วพี่น้องนี่ปืด ปลาตอง หลายแท้ สงสัยสิได้เฮ็ดลาบเหนียวแล้วเนาะ
ลูกชิ้นลูกชิ้น
เฮ็ดลูกชิ้น เฮ็ดลูกชิ้นแกงกะทิมันวะ
งาน
มานั่นละ
เปลี่ยนเมนูตัว
เปลี่ยนเมนูเนี่ย ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องโอ้ ใส่ได้ครับ ด่างปากนี่ ไปลุ้นน้ำกันอีกครับ ว่ามันสิมีโตให้เฮาอีกบ่ คิดว่ามีอยู่บ่เชฟ
นี่นี่
มีบ่ เอามีก็มีสัน ปลามันเขาฟังครับ แต่ว่านี่ใส่ ลัดปากแม่น้ำปากคลองอยู่ ก็เลยว่าคิดว่ามันคือสิบ่ถือดอกพี่น้อง นั่นเชฟป้าหยัง เบิ่งดู
ไปว่ะ วันวันจันทร์ไปอีศพน้อย
หึ ไปศพโอ้ บ่น้อยดอกซ้ำนี่ บ่แม่นน้อยดอกไปศพอ่ะ เอ้
อืม
ยหมานแท้ครับบาดนี้
ศพ
เออ สองสามชั่วโมงได้ขนาดนี้ก็จบแล้วครับพี่น้อง บ่หมานจักสิว่าจังใดดอก
โอ้ไป
โอ้ปลาแก้มซ้ำ
ปลาเกียมห้อยปลาโดกัดมัน
ใส่
โอ้ มันห้อยปลาหลุดเลย
บ่แม่นดอก ห้อยปลาหลุดอยู่ ปลาแก้มซ้ำมาถือ
พันลูอุ่มเลยว่ะ
เอาสิสุดปากแล้วพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับว่ามันจะมีอีกจักโตบ่
หมดแล้ว
สิบกว่าโตก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง
สองโลอยู่นี่
เชฟเพิ่นใส่ เพิ่นว่าอยากกำกับเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า ก็เลยว่าเออตามสบายเพิ่นว่า ตามสบายใจเพิ่นสุดปากแล้วครับพี่น้อง
หมดแล้ว สองโลอยู่
ได้สองโลกลัวๆนี่แหละครับปลาตองอะไรหลายพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดลูกชิ้น
ได้หลายสิเหลือมันก็บ่กระเทือน
เชฟว่าสิเฮ็ดลูกชิ้น แล้วเอาไปแกงกะทิครับ นี่ครับพี่น้อง ทีมงานหากินหมานครับ
อ๋อ
คันค่ายชาแนลปุ้ย
ขาวอากลาก
เบิง เปิดปลาตอง ขาวอากลากเลยครับพี่น้อง อู้ย นี่แหละครับ จักสิวาจักไหนดอก หากินหมานนี่ลีครับทีมงานคันค่าย เดี๋ยวเราไปรุ่นปากไงกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่น้ำเลิก คงสิทายให้บ่พี่น้องเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันข้างเทิงเนาะครับพี่น้อง
ลูกชิ้นเจ้า เตรียมหม้อบ่ละยายเอ้ย
ปื๊ด
เนี่ยหกโตปลาตองมันโตงาม
โมเมนต์ได้หน่อยๆ
ให้เราคิด
เดี๋ยวเราไปลุ้นปากใหญ่กันเนาะครับเดี๋ยวเรา เราต้องมาลุ้นกลางเทิงครับเพราะว่า
กัดแม่
เชฟกระทะปิวก็บ่ได้เอาแกลลอนมามีแกลลอนแค่คู่เดียวก็เดี๋ยวผมจะไปกู้มาแล้วก็จะคอยเบิ่งกันว่ามันสิมานปานใดครับพี่น้อง นี่ครับ ปากเลิก โอ้หมานคือกันครับ พี่น้องเบิ่งปลากด เออนี่ ปลากดครับ โอ้สารพัดปลาปลาตะเพียน ปลาตองพี่อยู่พี่ตัวใหญ่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ คงสิได้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง สามทุ่มกว่าแล้วเกือบจะสี่ทุ่ม เมื่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและอย่าลืมครับ กดติดตามให้ผมนำคันค่าย ชาแนล และทีมงานคันค่าย ชาแนล สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม